ไบร์ท วชิรวิชญ์ออกมาพูดแล้ว ความสัมพันธ์กับเนเน่สาวไทยไอดอลจีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีชาวเน็ตแห่แชร์ภาพของไบร์ท วชิรวิชญ์และนักร้องนักแสดงสาวไทยที่โด่งดังในประเทศจีน เนเน่พรณพันธ์หลังมีคนอ้างว่าเห็นทั้งคู่เดินจูงมือกันที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนต่างก็รอฟังคำตอบจากคู่นี้ว่ายังไงกันแน่ จากนั้นไบร์ทเองก็ได้รีโพสต์คลิปใน IG Story ที่เพื่อนในกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันได้ถ่ายไว้ และเห็นชัดๆเลยว่า ไบร์ทกับเนเน่นั้นนั่งกินข้าวข้างกันในร้านอาหาร ด้านแฟนๆต่างก็ลุ้นกันจำนวนมากว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่เป็นแบบไหน ล่าสุดทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดหนักมากทีเดียว เมื่อไบร์ทออกมาโพสต์ข้อความยอมรับแบบตรงๆว่ากำลังออกเดทกับ เนเน่พรณพันธ์จริง และยังบอกอีกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนที่มีค่าที่สุดที่ฉันเคยพบ เธอทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยทุกวันที่เราอยู่ด้วยกัน สวัสดีแฟนๆที่รักและเพื่อนๆของฉัน นี่คือไบร์ทฉันรู้ว่ามีข่าวล่าสุดที่อาจทำให้คุณไม่ทันระวัง ฉันแค่อยากจะชี้แจงบางสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆของฉันที่คอยห่วงใยและอยากรู้ว่าฉันเป็นยังไงบ้าง ใช่แล้วเรากำลังเดทกันอยู่จริงๆฉันอยากจะขอโทษที่ทำให้คุณตกใจกับข่าวนี้ เราไม่มีเจตนาดูหมิ่นใครหรือก่อให้เกิดอันตรายอย่างแท้จริง คนที่ติดตามฉันมาเป็นเวลานานจะรู้ว่า ฉันมุ่งมั่นที่จะให้ความเคารพและซื่อสัตย์ต่อตัวเองอยู่เสมอ ฉันมุ่งเน้นไปที่การเผยแพร่ความรักและความคิดเชิงบวกผ่านการทำงานและความทุ่มเทของฉันอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณอย่างเหลือเชื่อสำหรับทุกสิ่งที่หล่อหลอมให้ฉันเป็นตัวฉันในวันนี้ และสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ฉันได้รับขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนและรักผมมาโดยตลอด มันมีความหมายมาก เนเน่เป็นหนึ่งในคนที่มีค่าที่สุดที่ฉันเคยพบ เธอทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยทุกวันที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันหวังว่าพวกคุณจะเชียร์พวกเรา รักคุณเหมือนเดิม ไบร์ทนอกจากนี้ทางต้นสังกัดของไบร์ทก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ประกาศเรื่องวชิรวิชญ์ชีวอารี ไบรท์และพรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์ นีนจากที่มีข่าวเกี่ยวกับวชิรวิชญ์ชีวอารี ไบรท์ ศิลปินภายใต้บริษัทคลาวนายเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดกำลังออกเดทกับพรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์ นีน อยู่ในขณะนี้แฟนๆหลายท่านอาจตกใจและมีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในครั้งนี้ บริษัทคลาวนายเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดและศิลปินไม่ได้นิ่งนอนใจต่อข่าวที่เกิดขึ้น บริษัทต้องขออภัยสำหรับการชี้แจงที่ล่าช้าอย่างไรก็ตามบริษัทเชื่อว่าการที่ศิลปินทั้งสองออกเดทนั้นไม่ได้หมายความว่าศิลปินจะละทิ้งแฟนๆที่คอยสนับสนุนพวกเขาไป บริษัทและศิลปินขอยืนยันว่าแฟนๆทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรายังคงเป็นคนสำคัญของเราเสมอ และเราจะให้ความสำคัญต่อแฟนๆทุกคนต่อไปเหมือนอย่างเช่นเคยเราอยากให้แฟนๆทุกคนเชื่อมั่นในการตัดสินใจของศิลปิน และขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะยังคงทำหน้าที่มอบความสุขให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่เหมือนที่ได้ทำเสมอมา สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับและเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้รวมถึงขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่มอบให้มาเรารู้สึกขอบคุณและดีใจที่ได้มีทุกคนอยู่ข้างๆเราเสมอด้วยความรักต่อแฟนๆทุกคน Cloud 9 Enter วันที่ 22 เมษายน 2560